ล่าสุดนะฮะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็มีการออกมาบอกว่าเตรียมที่จะเพิ่ม สาม รายการสินค้าที่จะไม่อนุญาตให้ใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ตได้
ค่ะ
เรียกว่าเป็น negative list นะครับ
อืม จากเดิมมีอยู่สิบกว่าอยู่แล้ว
ก็คือ จากเดิมถ้าอาจจะไม่ผิดมี สิบหก นะฮะเพิ่มอีก สาม รายการ
ค่ะ
นะครับอ่ะมาทั้งหมดเดิมนะฟังผ่านๆนะสลากกินแบ่งรัฐบาลห้ามซื้อนะ negative list มีอะไรบ้างสลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมผลิตภัณฑ์จากกัญชากระท่อมอันนี้ก็ปาเข้าไปเจ็ดแล้วนะเนี่ย
อืม
แปดคือบัตรกำนัล
ค่ะ
เก้าคือบัตรเงินสดสิบคือทองสิบเอ็ดเพชรสิบสองพลอยสิบสามอัญมณีสิบสี่น้ำมันเชื้อเพลิงสิบห้าก๊าซธรรมชาติสิบหกบริการต่างๆที่ไม่สามารถเข้าร่วมได้แล้วล่าสุดเพิ่มเติมอีกสาม negative list คือโทรศัพท์มือถือเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับก็กระตุ้นให้ประชาชนใช้จ่ายกับสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยหรือที่เขาเรียกว่า import content ต่ำ
อืม
นะครับก็คือส่วนประกอบของสินค้าที่เราซื้อนั้นเนี่ยผลิตในประเทศไทยมากอันนี้ก็แปลว่า
ค่ะ
import content ต่ำส่วนเขามองว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันพวกนี้เป็น import content สูงแปลว่าหยิบขึ้นมาเนี่ยส่วนประกอบของมันส่วนใหญ่นำเข้าหมดเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้เงินไปกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยตัวคูณมันจะต่ำนะครับตัวคูณต่ำมันก็จะเป็นผลบวกในเศรษฐกิจค่อนข้างจะน้อยลงมันเหมือนกับมันวนมันวนไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับผม
นะคะ ค่ะ เขาก็อยากจะให้เงินหมุนเวียนอะเนาะ
ครับ
นะคะ ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามว่าได้เมื่อไหร่อย่างไรนะคะ และอย่าลืมนะคะ เกณฑ์ก็คือคนที่มีเงินเดือนนะคะ ใช่ไหมรายรับต่อปีไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น
ครับ
แล้วก็มีเงิน
อ่าตามเกณฑ์เดิมเกณฑ์ยังไม่เปลี่ยนอืม
แปดแสนสี่หมื่น แล้วเงินเก็บไม่เกิน ห้าแสน ถูกปะ
ใช่เมื่อเมื่อเมื่อเช้ามีคุณผู้ฟังถามอันมาบอกว่าแล้วเขานับสลากออมสินด้วยไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมต้องไปเช็คก่อน
เพราะสลากออมสินก็ถือว่าเป็นเงินออม
อืมอืม
อาจจะต้องนับ
ผมเดาว่านับแต่ก็แต่แต่ผมตอบนี่คือผมพูดเลยนะว่าผมเดา
นะ อืม
อืม
เพราะว่าเหมือนเอาเงินรวมในบัญชีภายในวันที่เท่าไหร่
ครับก็คือภายในสามสิบเอ็ดมกราคมสามสิบเอ็ด
เขาจะมี มีนา
มีนาคมที่ผ่านมานะฮะนั่นคือวันปิดยอดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาแบบสลับสับเปลี่ยนตอนนี้ไม่มีผลละเพราะเขาตัดยอดไปตอนสามสิบเอ็ดมีนา
นะคะ อย่างนี้คน
Green Morning Show.